ฮ่าขอคิดก่อนนะอ๋อใช่แล้วก่อนอื่นก็มาทาสีบ้านเป็นสีชมพูกันต้องใช้เวลานานมากกับเครื่องสำอางงั้นฉันจะใช้สีไปเลยทันที เทสีลงไปที่บ้าน และมันจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นสีชมพู วิเศษไปเลยทีนี้เอาแปรงมา แล้วก็ทาสีบ้านข้างในกัน อ๋อออกมาน่ารักมาก โอ้แซคนี่มันแปรงของฉันนะทำอะไรเนี่ย
Hmm.
อะไรเหรอฉันก็ต้องทาสีบ้านเหมือนกันเฮ้ยอย่าขี้งกเจนิส จำไว้เลย งั้นฉันจะใช้กระป๋องสีแทนมันจะทำให้บ้านฉันเปลี่ยนสีเร็วกว่าแล้วก็สวยกว่าด้วย ใช่แล้วสีออกมาสวยงามมาก โอ้โหสีสวยจังโอ้ไม่นะสีโดนหน้าฉัน ต้องรีบเช็ดออก โอ้โอ้ตลกจังเลยอะ หยุดหัวเราะนะโอ้โหผ้าเช็ดหน้าน่ารักจัง นึกไอเดียออกแล้ว ฉันจะติดวอลเปเปอร์ทั้งห้องด้วยสิ่งนี้แหละและมันจะออกมาสวยมากๆใช่แล้ว น่ารักจังเลย สวยตรงไหนอะ ออกไปไกลๆเลยนะแซค อ๋อนึกออกแล้ว ทากาวแล้วก็ติดที่หน้าแซคไปเลยจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าเขาอีก โอ้ยเจนิส คิดว่ามันตลกหรือไงอ่ะไม่ตลกเลยนะโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะเออไม่นะคิ้วฉันหายไปจะเอามันกลับคืนยังไงอ่ะเอ้ย งั้นลองเอากลับคืนที่เดิมดีกว่าโอ้สำเร็จ โอ้ยเขายังชั่ว ทีนี้ฉันจะทำวอลเปเปอร์เอง แค่ต้องวาดลวดลายสวยๆเท่านั้น และจากนั้นก็ตัด อืมสมบูรณ์แบบ ขอบคุณเจนิสสำหรับไอเดียดีๆทีนี้ฉันต้องทำก็คือติดกาว ใช่ติดไปเลย โอ้เอาให้ทั่วห้องเจ๋งมาก และหุ่นยนต์ของฉันก็ชอบเหมือนกัน มันเต้นด้วยเห็นไหมอะ เหลือเชื่อ และฉันต้องการนิตยสารด้วยมีไอเดียดีๆมากมายในนี้โอ้ดูสิห้องของบาร์บี้สวยแค่ไหน เราต้องการมันจริงๆเริ่มจากตรงไหนดีนะอ๋อจริงด้วยก่อนอื่นก็เอาโซฟาสีชมพูมาแล้วก็มีเก้าอี้โต๊ะกาแฟของตกแต่งต่างๆรูปภาพและนี่คือที่ที่บาร์บี้ของฉันจะพักผ่อนแล้วก็จิบชา และฉันก็จิบกับเธอด้วย เออเลิศเวอร์ มาทำกันต่อทีนี้เอาตู้ลิ้นชักมาวางตรงนี้ มีเก้าอี้หมอนนุ่มๆใช่แล้วและบาร์บี้จะมาดูทีวีกัน ทีนี้เธอสามารถดูรายการที่เธอชื่นชอบได้แล้ว โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเอารีโมทมาเอง เปิดสิ่งที่ฉันชอบดีกว่าใช่ฉันชอบรายการเกี่ยวกับหุ่นยนต์เจนิสดูสิตลกจังเลยอะ นี่อะไรนะแซกออกไปซะ โอ้ก็ได้โอ้หุ่นยนต์ของฉันก็มีทีวีเหมือนกัน เราจะแขวนมันที่ผนัง ใช่แล้วแล้วต้องมีโต๊ะ ลำโพงขนาดใหญ่ ที่กำแพงก็มีโปสเตอร์และก็มีเก้าอี้ตรงนี้ด้วย และโต๊ะหนังสือที่มีการ์ตูน ใช่หุ่นยนต์ของฉันสามารถเต้นที่นี่ได้มันชอบดนตรีอิเล็กโทรมากๆใช่ โอ้ไม่นะเพื่อนบ้านของเราเสียงดังมากแย่ที่สุดเลย พอกันทีแซก ปิดเพลงเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะจัดการนาย เยี่ยมมาก ค่อยยังชั่วหน่อยขอบคุณ งั้นฉันจะแบ่งที่นั่งให้แล้วกันโอ้ที่นั่งเจ๋งอะวางไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็มีโต๊ะด้วย แล้วก็มีเกมฉันกับหุ่นยนต์ชอบเล่นเกมด้วยกัน ใช่แล้วฉันแรกสำเร็จแล้วล่ะฉันก็เหมือนกันดูสิดีกว่าด้วย โอ้บาร์บี้ของฉันไม่มีที่นอนน่ะต้องหาที่นอนให้เธอแล้ว ดูสิที่รัก เตียงสวยมากๆเลย มีม่านด้วยนะ และบาร์บี้ของฉันต้องมีที่แต่งหน้าด้วย นี่คือโต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้เหมือนกันนะ ทีนี้บาร์บี้ของฉันก็มีที่ไว้แต่งหน้าแล้วอ้ออะไรเนี่ย ไม่ได้การแล้ว เสื้อผ้าตุ๊กตาบาร์บี้ต้องวางเกะกะแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องมีตู้เสื้อผ้าให้เธอ แขวนเสื้อผ้าตุ๊กตาบาร์บี้ไว้ข้างใน และจากนั้นก็ตกแต่งโต๊ะอีกมากมาย บาร์บี้มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะโอ้ชุดนี้เหมาะกับเธอจริงๆแซกเป็นไงน่ารักไหมฮะ ไม่น่ารักเลยออกไปซะอย่าไปฟังเขาบาร์บี้เขาไม่เข้าใจอะไรเลย เธอไม่น่าถามต่างหาก ดูนี่สิฉันมีที่นอนแคปซูล ติดไว้ตรงนี้แล้วก็มีที่มองเห็นอวกาศด้วยเหมือนหน้าต่างอะและจากนั้นก็มีหนังสือและอาหาร หุ่นยนต์ของฉันมีของต่างๆมากมายเอามาวางที่ชั้นวางของให้เต็ม มีเก้าอี้ และมีกล้องโทรทัศน์ สุดยอด ว่าไงล่ะเจนิสก็งั้นงั้นน่ะเดี๋ยวก่อนเธอยังไม่เห็นนี่ โอ้น่าสนใจมากๆเลยอะ ดาวมากมายเต็มไปหมด โอ้เจ๋งมากเลย ฉันแค่ล้อเล่นไม่เห็นเจ๋งเลยอะไรอะฉันรู้นะว่าเธอชอบ และระบบของฉันก็ชอบเหมือนกัน โรบอทเป็นอะไรไปอะ เสียงมาจากไหนโอ้นั่นเสียงจากท้องนี่นะมันหิวแล้วงั้นไม่ต้องห่วงนะฉันมีห้องครัวด้วยล่ะ ในตู้เย็นนี้มีของอะไรเนี่ยมีแต่ผักแล้วก็ผลไม้อะอย่าแหยง ฉันจะเอาของอร่อยๆใส่ตู้เย็น อย่างพิซซ่า ต้องแบบนี้สิฉันชอบพิซซ่ามากกว่าอืม เอามาวางอีกดีกว่า เข้าใจแล้วใช่ไหมเพราะว่าชั้นสามของเราคือห้องครัว มีโต๊ะ แล้วก็มีที่ทำอาหาร เออเดี๋ยวก่อนนะหุ่นยนต์ไม่ชอบทำอาหารนี่นะ ออกไปดีกว่า แล้วก็มาติดเกมอาร์เคดกัน ต้องแบบนี้สิสนุกกว่าด้วย ใช่เห็นแล้วว่าโรบอทมีความสุขเจนิสเธอทำอะไรอยู่อะ ฉันกำลังเก็บผักและผลไม้ไงบาร์บี้ของฉันชอบมันมาก ใช่มีเต็มตะกร้าเลย น่ารักมาก เอาละ เอามาวางที่ชั้นกันมีแอปเปิลพริกหยวกกล้วย แต่ว่าไม่ดีกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้ว เอากระเป๋าและก็รองเท้ามาวางที่ชั้นวางดีกว่า ดีขึ้นเยอะเลย ใช่ ฉันมั่นใจว่าบาร์บี้ชอบแบบนี้มากกว่า และแทนห้องครัว ฉันจะทำเป็นตู้เสื้อผ้า บาร์บี้ของฉันมีเสื้อผ้ามากมาย ทีนี้ก็มีพอแล้วสำหรับแขวนเสื้อผ้า โอ้ยแย่ที่สุดเลย ออกไปให้พ้นแซกอย่าขวางทาง ดูนี่สิฉันมีสติกเกอร์หุ่นยนต์ด้วย มันดูเหมือนของฉันเลยใช่ไหมล่ะมาติดไว้ที่หลังคากันทุกคนจะรู้ว่านี่คือบ้านของหุ่นยนต์เจ๋งดีเนาะ ฉันก็มีสติกเกอร์เหมือนกัน บาร์บี้ของฉันเองทุกคนจะรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของบาร์บี้ พวกเธอทุกคนเก่งมากเลย แซกสร้างบ้านสุดเจ๋งให้หุ่นยนต์ของเขามันดูสุดยอดมากไฮเทคและเท่แบบสายอวกาศส่วนเจนิสมันคือบ้านบาร์บี้สีชมพูที่สดใสเหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารเลย ฉันยังมีห้องลับอีกห้องหนึ่งด้วยนะถ้ากดตรงนี้มันจะแสดงห้องควบคุมขึ้นมา และหุ่นยนต์ของฉันจะเข้าไปในนี้ แล้วก็ มีปืนยิงเจ๋งๆด้วยสุดยอดเลย ห้องลับใต้หลังคาเหรออ๋อ ส่วนฉันก็มีเหมือนกันห้องเล็กๆน่ารักสำหรับบาร์บี้ นี่คือที่นั่งสุดโปรดของเธอและสัตว์เลี้ยงของเธอใช่ มันอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็บาร์บี้ชอบพวกมันมาก โอ้น่ารักจังเลย เหลือแค่ต้องทำอะไรอีกนะอ๋อใช่แล้วส่วนหน้าบ้านให้บาร์บี้เราจะปูหญ้า มีเก้าอี้เพื่อพักผ่อน แล้วก็ร่มตุ๊กตาคนแคระเท่านี้ก็เรียบร้อย ถามจริงฉันมีไอเดียที่เจ๋งกว่า ฉันจะปูพื้นสีน้ำเงิน และติดตั้งอุปกรณ์การบินอวกาศทั้งหมด แทนแทนนี่ไงบ้านฉันเจ๋งกว่า เอาล่ะทุกคนมาดูกันด้วยครั้งบ้านของบาร์บี้ และจากนั้นมาดูบ้านหุ่นยนต์ บอกเราในคอมเธอได้ยินไหม ของเล่นเราพังหมดแล้วทำได้ยังไงอะเราไม่ทำอะไรเลยนะ เรายุ่งอยู่การสร้างบ้านไม่อยากฟังเลย โอ้โหพวกเธอทำเองเหรอเจ๋งอะ นี่เควนตินเรามาสร้างบ้านกันเถอะสำหรับเด็กผู้ชายเท่านั้น ดูดิถ้าเอาแผ่นไม้และคริสตัลมาวางต่อกันมันจะกลายเป็นขวาน ส่วนนายจะได้จอบ โอ้โหเจ๋งอะฉันชอบมาสร้างบ้านกันเถอะ โดยสิ่งประดิษฐ์จาก Minecraft ของเราเราจะสร้างบ้านให้เสร็จภายในไม่กี่วินาที และนี่ไงบ้านทั้งหลังของเราสาวๆจะไม่มารบกวนเราอีก พวกนายก็แค่ทำตามพวกเรานะบ้านเราดูเจ๋งกว่าแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน แดนนี่หวัดดีฮ่านายกลัวเหรอ ฉันเองเควนติน ใจเย็นนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรมาให้ นี่คือแผนบ้านของเราเหมือนใน Minecraft เลยอะ นายฉลาดมากเลยอะส่งบล็อกมาให้ฉันเราจะติดสี่เหลี่ยมสีเขียวให้ทั่วบ้าน เหมือนกับพิกเซลแบบใน Minecraft เจ๋งอะเป็นไปได้สวยแดนนี่นายคิดอะไรได้อะ ฉันต้องการพลั่ว และเราจะได้ มาขุดดินกัน เยี่ยมมาก สำเร็จ และทีนี้เราจะเอาก้อนดินมาทำระเบียงกันฮ่าทำได้แล้ว แดนนี่ฉลาดมากเลยแต่ว่าดินมันสกปรกนะ โอ้ไอเดีย มาโยนใส่สาวๆกันเถอะ สวยจังเอ้ยแม่จ๋า โอ้ไม่นะสกปรกหมดแล้วเควนติน ให้ตายฉันต้องเติมหน้าใหม่อีกแล้ว อ่าฮะก็ยังชั่ว โอ้ดูสิฉันนึกออกแล้ว ใช้อายแชโดว์ของเธอมาวาดรูปหัวใจที่บ้านกันเถอะ สวยจังเอาอีกดวงดีกว่า น่ารักและตอนนี้บ้านของเราก็เต็มไปด้วยหัวใจ งั้นก็มาเซลฟี่กันเลย โอ้โหเราน่ารักอ่ะ อ่ะฮะโอ้ไม่นะ ฉันจะล้ม เสียงอะไรอ่ะดูสิสาวๆสุดลัวพวกเราอ่ะ รู้เหรอถามจริงทำไมทำแบบนั้น ก็เราต้องแบ่งเขตแดนไงล่ะ โอ้โอยหยุดนะเออ ฉันมาอยู่บนหลังคาได้ไงอะ พวกเธอเนี่ย สมน้ำหน้าตลกจังเลย โอ้ยทำอะไรสักอย่างดิ ขอคิดก่อนนะ โอ้ นายอยู่บนหลังคาพอดีงั้นเอาต้นไม้สีเขียวไปตกแต่งดิ ทำให้หลังคาของเราเป็นสนามหญ้าไปเลย ไอเดียดีมาก ดูดิสำเร็จแล้ว ทีนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งกัน รับได้แล้ว สุดยอดไปเลยหลังคาของเราเจ๋งที่สุด โอ้โห พวกเขาทำหลังคาแล้ว ฉันก็อยากทำเหมือนกัน แต่ฉันมีวิธีแกล้งพวกเขาก่อน เอาถังไปเลย สวยอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยถังบินฉันมองไม่เห็นอะไรเลย อย่าแหยงมีขยะอยู่ด้วยอ่ะ โอ้ยแล้วนี่คืออะไรเออแย่ จิวฉันรู้ว่าเป็นเธอ เออนี่อะไรอีกอะ แม่จ๋าผึ้งตัวใหญ่อย่าต่อยฉันนะออกไปไกลๆเออแดนนี่ฉันจะลงจากหลังคาแล้วฉันกลัว โอ้ไม่นะมันบินตามมาแล้วแดนนี่ดูดิ เห็นแล้วเห็นแล้วผึ้งยักษ์ ทำยังไงดีอะเควนติน ดูสิพวกลิงนั่นกลัวจนตัวสั่น สาวๆคิดว่าเราขี้ขลาดเหรอ เดี๋ยวพวกเธอจะได้รู้เฮ้ยทำอะไรนะหยุดเลยนะ พอแล้วฉันเปียกไปทั้งตัว โอ้ไม่นะหยุดสักทีเถอะ จะได้รู้ว่าอย่ามาปากเก่งกับเรา ผู้หญิงน่ะเจ๋งที่สุดส่วนผู้ชายขี้แพ้ ทีนี้ก็ฉีดน้ำที่บ้านเราดีกว่าที่หลังคา และมันจะกลายเป็นดอกไม้ เจ๋ง ฉันคิดว่าเราต้องการดอกไม้อีกนะ ที่หน้าต่างจะมีดอกกุหลาบ โอ้ยฉันชอบ ส่วนฉันตกแต่งที่ระเบียง น่ารักมากเลยกลิ่นก็หอม หนุ่มๆเป็นยังไงบ้างล่ะ เราทำได้ดีกว่าพวกเธอเราติดหน้าต่างแล้วด้วย อาฮ่าสมบูรณ์แบบ ทีนี้มาเพิ่มก้อนหินให้บ้านกันเถอะ โอ้โหสุดยอดเลยอะแดนนี่ งั้นฉันจะเพิ่มไฟ แป๊บหนึ่งนะ เย้ เรืองแสงแล้ว เหมือนประตูมิติเลยแดนนี่ฉันจะตามไป เออเอาสีอะไรดีอะสีเหลืองหรือว่าสีส้มดีนะ เออเมื่อกี้คืออะไรอะ ไม่มีอะไรมั้งช่างเถอะเอาสีเหลืองแล้วกัน <laughs> เราวาดผีเสื้อได้น่ารักมาก เอ้ยเออเสียงอะไรอะ ฝันร้ายชัดๆ ทุกคนวิ่งหนีแล้ว เออสัตว์ประหลาดจากนรก หนีเร็ว อะไรกันเนี่ย ดีนะเราหนีทัน โอ้ย ดีที่พวกหมูไม่เห็นเรา เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผู้ชายก็อยู่ที่นี่อะเราหลอกพวกมันได้แล้ว โอ้ยสาวๆจับพวกเราได้ รู้ตั้งนานแล้วนะออกไปจากบ้านของเราซะ รู้แล้วรู้แล้วจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกนายที่บ้านของฉันอีก อย่ากลับมาอีกนะ ฉันไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันปีศาจหรือว่าผู้หญิงอะ อ๋อเชื่อเลยพวกผู้ชายซื่อบื้ออย่าเข้ามาที่เขตของเราอีกนะเข้าใจไหม อ้า หนีแล้ว แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันน่ากลัวเหรอเฮ้อลามะเดี๋ยวก่อนฉันมีแครอทนะ เออนี่ไงเอาไปสิ โอ้โหมันถูกใจอะ ตอนนี้เรามีลามะแล้ว น่ารักอะดูสิลามะมีโค้กด้วยมาดื่มกันดีกว่า โอ้ดีจังฉันเหนื่อยพอดี งั้นมาพักกันสักหน่อยดีกว่า มีที่นั่งนุ่มๆด้วย อ๋อรู้สึกดีจังเลยสาวๆทำอะไรกันนะ ฉันอยากปลูกดอกไม้สวยๆโอ้โหสำเร็จ และกลิ่นก็หอมมาก ส่วนฉันเอาเก้าอี้มาแล้วจะได้มีที่นั่ง ใต้ดอกไม้แบบเนี้ย ดีจังเลย ใช่ฉันเห็นว่าทุกคนกำลังมีความสุข โอ้โอ้ เมฆครึ้มมาแล้วเราต้องเข้าไปข้างใน โอ้ฉันโดนฟ้าผ่า เอ้ยฉันก็โดนด้วย ต้องรีบเข้าบ้านแล้วเราเข้าไปกันเร็ว ฉันเห็นด้วยกับเควนตินทุกคนเข้าบ้าน ในนี้เรามีงานต้องทำอีกมากเลย ไอเดียดีมาก ฉันเพิ่งเจอผ้าสีชมพูสวยๆพอดี มาแขวนที่ผนังกันเถอะ และจากนั้นก็เพิ่มไฟด้วย นี่ไงรู้สึกอบอุ่นแล้ว ใช่และฉันยังมีตัวต่อปริศนานุ่มๆด้วยนะเอามาปูที่พื้นกัน สวยจัง เควนตินมาแขวนรูปที่ผนังกันเถอะ เอาดิที่ผนังว่างพอดี หน้าเหมือนฉันเลยอะเจ๋ง และนี่คือรูปหลอนๆเอามาติดด้วยดีกว่าไม่ไม่นะเควนตินมันน่ากลัวจะตายมันอาจจะกลายเป็นของจริงก็ได้ ดูดิ อ๋อพื้นนุ่มที่สุดเลยอะรีเบคก้า ไอเดียดีมาก แล้วทำอะไรต่อดีนะ เราต้องการโต๊ะ สำหรับวางขนมหวานและของขบเคี้ยวที่เราชอบ ส่วนฉันแนะนำให้เรามาแขวนรูปกัน ได้เอาสิ เป็นไง สวยจังเลย โอ้โห ห้องของพวกเขาดูเจ๋งจัง เควนตินมาแกล้งพวกเขากันเถอะ ทำเสียงดังๆ เอ้ยพวกผู้ชายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอ้ย อีกแล้วนะ ไปให้พ้นเลยพวกเกเร ฮะสำเร็จตลกจังเลยอะ มาตั้งตุ๊กตากันดีกว่า เยี่ยมมาก ฮะพวกเขาอยู่บ้าน เยี่ยม มาแกล้งพวกเขากัน ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกเรา อะไรอะของขวัญเหรอมาดูกัน ข้างในมีอะไร โอ้ไม่นะ ระเบิดไดนาไมต์